เอาละครับเพื่อนๆกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะมาพูดและก็ความรู้สึกนะครับสำหรับเกม DRAGON RAJA นะครับเป็นเกมที่พวกเราเคยเล่นมาแล้ว และก็พวกเราได้ earn กันไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเกมนี้นะตอนแรกเนี่ยถามว่าเปิดตัวมานะครับเริ่มแรกเนี่ยโอ้โห ใครก็บอกว่า earn ไม่ได้ earn ไม่ได้นะครับก็ตกเหรียญละ1บาทนะแต่พอหลังๆมาได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับกับบอสจู่โจมนั่นเองนะก็ได้ยัดกล่องเจ้าตัว DP นะครับ 10,000 DP เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกความสนใจกับผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับและปัจจุบันนะครับผมต้องพูดก่อนอย่างนี้ว่าเอาตามความรู้สึกจริงๆนะครับผมแทบจะไม่ได้เข้าเล่นเลยนะครับผมเข้าเล่นเฉพาะช่วงตีบอสตัวแรกนะครับซึ่งบอสตัวที่2ผมไม่ได้เข้าตีเลยนะเพราะว่ามันจะตีได้เฉพาะคนที่ยึดเซิร์ฟเท่านั้นเองนะครับก็จะมีแก๊งของแต่ละแก๊งนะครับในแต่ละเซิร์ฟเนี่ยก็จะชิงบอสตัวที่2กันเพราะว่าบอสตัวแรกเนี่ยมันตายง่ายนะครับมันตายง่ายแล้วเราเนี่ยสามารถเก็บกล่องได้ค่อนข้างไวถามว่าทุกวันนี้มันสามารถหาเงินได้ไหมนะครับจากตัวเหรียญ DP นะซึ่งเหรียญ DP ผมก็ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าผมทำหลาย ID นะครับซึ่งหลาย ID เนี่ยมันก็จะแชร์เรื่องของเหรียญแต่ว่าปัญหาตอนนี้นะครับไม่ใช่อยู่การเก็บกล่อง DP ปัญหาตอนนี้อยู่ที่การ craft นะครับผมเพราะว่าการ craft เนี่ยตอนนี้แต่ละเซิร์ฟเนี่ยเริ่มมีการจำกัดการ craft ออกมาแล้วนะครับผมว่า ขีดจำกัดของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะตกอยู่ณปัจจุบันนะครับเซิร์ฟของผมเนี่ยก็คืออีเดบอยนะอีเดบอยเนี่ยวันละประมาณ 1,600 กว่าๆนะครับก็ใช้ระยะเวลาแบบค่อนข้างไวมากนะครับแล้วก็หมดซึ่งมันใช้ระยะเวลาในการ craft เหรียญเนี่ยไม่นานไม่พอนะมันยังหลุดอีกนะครับมีการหลุด bug ในเรื่องของการ craft เหรียญเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ย craft เหรียญกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเหรียญ Dragon Raja นะครับสำหรับเหรียญ DP เราจะ craft เป็นเหรียญนี้นะถามว่าตอนนี้มันสามารถทำเงินได้ไหมผมเอาจากที่เจอมาแล้วกันครับ1วันผมสามารถ craft ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับขีดจำกัดของเซิร์ฟผมก็คือ 1,600 กว่าก็คือได้ ID แล้วประมาณ50เหรียญตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเราเอา DP เนี่ย craft มาเป็นเหรียญ DRO นะครับแล้วเอา DRO เนี่ยไป swap เป็นเพชรเพื่อที่จะไปสุ่มนะครับสุ่มในส่วนของสัตว์สุ่มในส่วนของการ์ดแปลงร่างนะครับว่าเราจะแปลงร่างแดงหรืออะไรเนี่ยจะไปสุ่มนะครับในส่วนของร้านค้านะเราเข้าไปที่ร้านค้านะครับเพชรแดงว่าเราจะไปสุ่มตรงนี้นะครับหรือเปล่าในจำนวน 120,000 เพชรแดงนะครับซึ่งมันจะใช้จำนวน เหรียญ DRO เนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่ากับระยะเวลาที่เราจะ craft ในแต่ละวันนะครับจนให้มันได้ 120,000 เพชรนั่นเองซึ่งผมมองว่ายังไงก็ไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือในเรื่องของการ์ดแปลงร่างเนี่ยตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มและค่อนข้างที่จะเราไม่อยากตามหาตัวม่วงแล้วนะครับได้ตัวอะไรแล้วก็ปล่อยไว้งั้นแหละนะ <laughs> คือได้ตัวอะไรเราก็ปล่อยไว้นะครับเราจะไม่แบบว่าซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะซึ่งถ้าเราทำหลาย ID นะครับเราก็จะสามารถสะสมเหรียญอันเนี้ยได้ค่อนข้างเยอะต่อวันนะครับเพราะว่ามันจะบวกไปเรื่อยๆใช่ป่ะของผมได้แค่ตัวละ50เท่านั้นเองนะครับซึ่ง50เนี่ยถ้ารวมกันตอนนี้ของผมอยู่ที่4จอนะที่ผมเล่นนะ4จอเนี่ยก็รวมกันอยู่ที่วันละ200เหรียญนะครับถามว่าตอนนี้วันละ200เหรียญเนี่ยอยู่ประมาณราคากี่บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันละกันนะครับพอเราเข้ามาในหน้าตาของ Zemiter นะครับในตัวนี้เนาะก็คือ Zemiter Market เนี่ยมันก็จะ เราก็จะเอาเหรียญตัว DRO นะครับมาครับเดี๋ยวผมจะลอง craft ให้ดูนะครับสมมุติว่าเราได้วันละ200เหรียญนะครับ200เหรียญเนี่ย1วันที่ผมทำได้จริงๆก็คือ ID ละ50เหรียญนะครับที่ craft ทันนะแล้วก็รอหลุดเป็นประมาณ20ครั้งได้นะครับก็ได้อยู่ประมาณ200เหรียญ DRO นะถ้าเราเอา200เหรียญ DRO เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 4.3 ZEMIT นะครับเราก็เอา 4.3 ZEMIT เนี่ย swap เป็นสีแดงนะครับทีนี้เรามาลองดูครับว่าเราจะ craft ใน1วันเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณกี่บาทนะครับผมจะลองคำนวณดูนะครับว่าในตัว K-Swap เนี่ยถ้าผมได้ 4.3 เซมิเตอร์นะต่อวันผมจะได้ประมาณกี่บาทครับผม ถ้ามาตรงนี้นะเราก็พิมพ์ว่าเซมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวนะ เอา swap K นะครับแล้วก็ ZEMIT เรากดที่ ZEMIT ครับผม และผมก็จะเอาจำนวน ZEMIT นะลองดูนะครับ นี่คือราคาณปัจจุบันนะครับอยากจะให้เพื่อนๆรู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าถ้าเราจะเล่นนะครับตอนนี้ก็คือ1วันเนี่ยผมสามารถหาได้อยู่ที่ 3.35 ของ K นะครับผมตอนนี้ณตอนนี้นะครับราคาปัจจุบันของ K ก็คือ 7.73 นะครับผมค่อนข้างที่จะถูกมากหลังจากที่ จำนวน K นี่ได้ถูกกระจายนะครับได้ถูกทำการ ขายในแต่ละเกมออกมานะครับจำนวน K ก็จะได้ดิ่งลงมาอะไรแบบนี้แหละครับผมและทีนี้เราจะคำนวณนะครับ ผมได้อยู่ที่ 3.35 นะครับ 3.35 อ่ะก็ถามว่าวันหนึ่งนะครับผมจะสามารถ craft เหรียญจากเกมของ ดราก้อนราชาเนี่ยได้อยู่ประมาณ 25 บาทไทยนั่นเองครับก็คือจำนวนเงินที่เราได้จากเกมนี้นะครับผมทีนี้ก็จะเป็นอะไรที่ตัดสินใจให้กับเพื่อนๆได้นะครับพิจารณาได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับจะต่อกับเกมนี้หรือเปล่า ถามว่าผมจะเล่นหรือเปล่านะครับผมก็ คือ craft เหรียญอย่างเดียวนั่นแหละนะครับผมไม่ใช่แบบเชิงจะเข้ามาทำตัวอะไรนะแค่แบบว่าจะเข้าไปตีบอสแค่ตัวแรกแล้วก็เก็บสะสมแล้วก็ craft ต่อวันเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมได้อยู่ประมาณสัก1,000 เหรียญ DRO อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะถอนออกแต่ละ ID เนาะก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ1วันวันละ50วันละ50ก็คือการ craft นั่นแหละไม่ได้แบบซีเรียสว่า เราต้องหากล่อง DRO หากล่อง DP point เพื่อที่จะเก็บสะสม point ให้มันได้เยอะๆ เหมือนแต่ก่อนมันไม่ใช่แล้วนะครับณปัจจุบันก็อะไรแบบนี้แหละครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิป อันนี้คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆนะครับพิจารณาและณเหตุการณ์ปัจจุบันของ